อาจารย์สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมก็วันนี้นะครับผมเราก็จะมาสร้างรถไอติมนะครับผมมันก็คือรถที่ขาย ice cream นะครับผมก็ แบบนี้ ice cream แบบนี้นะครับ มีหลายแบบนะครับผม ice cream ของเรานะฮะก็เป็นรถที่สร้างง่ายนะครับผมคือเอาไปสร้างได้ในแมปนะครับผมแล้วก็ ไปดูวิธีการสร้างกันเลยครับผม ไป ก็นะครับผมท่านผู้ชมครับก็ เตรียมอุปกรณ์ตามนี้เลยนะครับผมก็อันดับแรกเราจะเริ่มทำฐานกันก่อนเลยนะครับ ฐานก็วางล้อแบบนี้ไป2บล็อกแล้วก็ นับมาอีก3แล้วก็วางบล็อกที่4นะครับผม แล้วก็ห่างกันบล็อกหนึ่งแบบนี้ นะครับ แล้วก็วางเหมือนกันเลย นะครับผมแล้วก็เอาปุ่มมาทำเป็นล้อแบบนี้ นะครับ อุ๊ย เดี๋ยวค่อยมาอุดแล้วกัน อุดเลยแล้วกัน โอเค จากนั้นนะครับผมเราก็จะเอาสแลบนะครับผมวางแบบนี้3บล็อกต่อกัน นะครับแล้วก็วางข้างในด้วย อันนี้จะเป็น ฐานรถนะครับผม แบบนี้ นะฮะแล้วก็แบบนี้ด้วยตรงนี้ โอเคจากนั้นนะครับผมพอเราได้ฐานแล้วเราก็จะวางบล็อกสีฟ้านะครับผมแบบนี้เลย วางไปเลยนะครับ วางไปรอบตัวฐานเลยนะครับผมแบบนี้เลย นี่ พอได้แบบนี้แล้วนะครับผมก็เราก็จะเอากระจกสีดำวางอันนี้จะเป็นหน้ารถนะครับผมไอ้ล้อเดียวจะเป็นหน้ารถนะฮะ พอวางกระจกสีดำเสร็จนะครับผมก็ให้วาง บล็อกเขาเรียกบล็อกอะไรอะผมลืมบล็อกคอส แบบนี้นะครับผมแล้วก็ วาง รอบไปเลยนะครับ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราทุบ ตรงนี้ออกก่อนตรงนี้จะเป็นประตูนะครับผมที่เราจะเดินเข้าได้นะฮะ ก็ต่อไปสแลบนะครับผมวางแบบนี้ จากนั้นให้เอาบล็อกคอสนะครับผมวางแล้วก็ปิดไปเลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็อันนี้อย่าเพิ่งปิดนะครับผมเราจะเหลือไว้ตรงบล็อกสุดท้ายแล้วก็เอาสแลบวาง ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับผมเป็นรถ เล็กๆนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องหน้าต่างที่เราจะเอาไว้ขายนะครับผม จากนั้นเรามาทำไฟหน้ารถ ก็ให้วาง ป้ายเนาะผมขอเรียกเป็นป้ายแล้วกัน แล้วก็เอาบล็อกคอสทำเป็นไฟรถนะครับผม เสร็จแล้วตัวรถแล้วก็ เดี๋ยวเราไปดู อุปกรณ์ต่อไปกันเลยครับ ไปก็นะครับผมก็อุปกรณ์ก็ตามนี้เลยนะครับผมไอเทมที่2ก็ เราจะทำด้านบนก็คือ วางบล็อกสีฟ้าไปแบบนี้นะครับ อุ้ยไม่ใช่ ปุ๊บปุ๊บแบบนี้นะครับผมแล้วก็ วางแบบนี้ แบบนี้ไปก่อนเลยนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะทำการวาง สแลบก่อนนะครับผมเราจะปูพื้นก่อนนะฮะ ให้เหมือนตอนที่เรากำลังเข้าไปซื้อนะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับ วางมาอีก3บล็อกแบบนี้เลยนะครับ โอเค ก็เพิ่มตรงนี้แล้วกัน แต่เราจะเพิ่มเป็นแค่สแลบนะครับผมเราจะ แบบนี้ ให้ดูเหมือนเป็นบันไดทางขึ้นนะครับผม ก็ต่อไปก็ให้ติดป้ายโปสเตอร์ไว้ข้างๆ2ป้ายเลยนะครับ โอเค เอ้ยมันจะมืดนะทุกคนเดี๋ยวผมขอปรับเป็นเช้าก่อนนะครับ ก็พอวางป้ายเสร็จเนี่ยครับผมเราก็จะ วางแบบนี้ เป็นเหมือน เต็นท์นะครับท่านผู้ชม ต่อบล็อกกระจกขึ้นมา3บล็อก ทำเป็นเสานะครับ ก็แบบนี้ โอเคแล้วก็ตรงนี้วางไม่ได้เอาเป็นตรงนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้เป็นเสาเดี๋ยว ผมว่าผมเพิ่มสแลบมาอีกอันหนึ่งดีกว่าโอเค พอเราได้เป็นเสานะครับผมเราก็จะวางบล็อกขนแกะสีขาวกันก่อนนะครับ อุ้ย แบบนี้เลย วางมาแล้วก็บล็อกขนแกะสีฟ้านะครับผมก็จะสลับกันไปเลยนะฮะ โอเคพอเสร็จแล้วนะครับผมว่าตรงนี้มันไม่ค่อยสวยผมจะทุบออกนะครับผมแล้วก็วางเป็นสแลบนะครับผม แบบนี้ แบบนี้นะครับผม นี่ก็จะเหมือนเป็น แบบนี้เลย <laughs> เป็นว่ายาวแบบว่าเป็นหลังคาออกมานะครับผมเป็นร่มให้กับคนที่จะมาซื้อไอติมนั่นเองนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาเริ่มตกแต่งกันเลยนะครับผมไปดูอุปกรณ์ในการตกแต่งกันเลยไป อุปกรณ์ในการตกแต่งนะครับผมก็มีตามนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวเราไปทำข้างในกันก่อนข้างในนะครับผมเราก็จะเพิ่มแสงสว่าง อุ้ยผมลืมเราต้องเอา slab ด้วยนี่นะ slab มาไว้ตรงนี้นะครับผม โอเคเป็นทางขึ้น แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเหมือนตู้เก็บ ผมจะวางไฟไปก่อนนะฮะ แล้วก็นี่ มันจะเหมือนเป็นตู้เก็บไอติมนะครับผม ต่อไปแล้วก็วางไอติม สีฟ้าแล้วกัน ตรงนี้1อันนะครับผม แล้วก็ ข้างนอกก็เราก็จะทำเป็น โต๊ะนะครับผม โต๊ะเราก็จะ อันนี้จะเป็น add-on นะครับผม เดี๋ยวจะแปะลิงก์ add-on ไว้ ล่าง คลิปนี้เลยนะครับ นี่ เราก็ทำเป็นโต๊ะง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ เอาสัก2โต๊ะ อุ้ย อุ้ย นะครับผม2โต๊ะ3ดีกว่า3นี่แบบนี้ นี่ครับผม แล้วก็วางไอติม แบบนี้เลย โอเค แล้วก็ตัวนี้ผมว่าผมจะเพิ่มเป็นลูกเล่นสักหน่อยแล้วกัน ดูดีขึ้นมาอีกแบบหนึ่ง <laughs> นี่ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับ รถขายไอติมของเรานี่ครับผมก็จะเป็นรถทั้งรถด้วยแล้วก็ ให้มีที่นั่งด้วยนะครับผมก็จะเป็นรถขายไอติมของเรานั่นเองนี่ครับผม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็ เราจะมีการสอนสร้างใหม่ๆอีกนะครับผมก็อันนี้ผมก็ คิดเอาเองเลยนะผมก็ไม่รู้ว่าผมจะสอนสร้างอะไรนะครับผมถ้าใครอยากให้ผมสอนสร้างอะไรก็คอมเมนต์บอกใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผมก็คลิปใหม่มาทุกสัปดาห์เลยนะครับผมแล้วก็ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย